สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ใครอยากแปลงไฟล์ภาพ JPG เป็น PDF แบบไม่ใช้โปรแกรมก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับผมขั้นแรกให้คุณเตรียมรูปภาพที่คุณอยากจะแปลงขึ้นมาครับผมอ๋อไม่ใช่นะผมกดผิดเอาใหม่ ครับผมให้คุณกดคลิกขวานะครับผมภาพที่คุณอยากจะแปลงเป็น PDF นะครับผมกดคลิกขวาแล้วก็เข้าไปที่ Print ไม่ต้องกังวลนะผมว่าเข้าไปที่ Print ทำไม เมื่อเราเข้าไปที่ Print ปุ๊บให้เราเลือกไปที่ Microsoft Print to PDF นะผม อันนี้คือมันเลือกแล้ว แต่ว่าถ้าใคร ยังใช้แบบ Print อยู่อะบางทีมันก็จะขึ้น เครื่อง Print ของคุณนะครับผม แต่ว่าให้คุณอะเลือกไปที่ Microsoft Print to PDF นะครับผม หลังจากนั้นให้คุณก็เลือกนี่แหละผม เลือกขนาดไซส์ครับผม ขนาดไซส์ขนาดอะไรตามใจคุณนะผม ก็เป็นผมก็เลือก A4 เนาะ แล้วก็ Quality 600คูณ600 อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะผม ถ้าอยากให้ PDF ของเราเป็นขนาดไหนนะครับ อ่าฮะ ก็กดปริ้นเลยครับผม จริงๆมันปริ้นนะ มันคือการเซฟครับ ก็เลือกไฟล์นะครับผมว่าเราอยากเซฟไปตรงไดรฟ์ไหนเนาะ ผมก็เข้าไปดาวน์โหลด อ่ะ ตั้งชื่ออ่ะง่ายๆ basic 2 เซฟ แล้วก็ได้มาแล้วนะผมไฟล์ PDF นะครับ แค่นี้เองครับผม ก็พอดีเมาส์โน้ตบุ๊กจะพังนะผม เมื่อกี้กดย้ำแทบตาย คุณคงได้ยินกันแล้ว ก็ง่ายๆแค่นี้เองครับผม เปลี่ยนไฟล์แบบไม่ใช้โปรแกรมครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ